ครับ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ นี่ครับเราก็มาเจอกับนะครับ ตีอาชานะครับ หรืออาจารย์จักรของเรานะครับ ไก่เก้าฟ้าเป็นฝ่ายสีขาวนะครับ ขึ้นเม็ดไปนะครับ ตีอาชาตีเบี้ยมานะครับ จะเป็นม้าโยงขวาหรือเปล่านะครับ ไปต่อครับกินตัดเข้าไปเลยนะครับ สีดำกินตอบนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ไปครับ ค้ำเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ต่อต่อไปสีดำเดินครับขึ้นโคนมานะครับ อาจจะเป็นโคนนายผลก็ได้นะครับ ไปครับเสริมโคนเหมือนกันนะครับ สร้างความเหนียวแน่นนะครับทางด้านปีก ขวานะครับ ม้าโยงขวานะครับของสีดำนะครับนะครับ ไปต่อครับ ม้าตัวขวาขึ้นมานะครับ เกมนี้นะครับเราจะจะเล่นเป็น อุปการซ้ายนะครับเป็นคู่ต่อกรกับม้าโยงขวานะครับ ครับขึ้นขุนให้เรียบร้อยครับ ขุมเข้าขุนเข้าป้อมนะครับ ตีอาชาเสริมม้านะครับก็ ไปครับเบี้ยริมครับ เราจะแปลขบวนเป็นม้าอุปการซ้ายนะครับ สีดำยันเบี้ยนะครับไปครับ นะครับ เอาเปรียบหน้าเบี้ยก่อนนะครับ ถ้าไม่ทำอะไรนะครับ เบี้ยตำแหน่งนี้นะครับจะกินตัดเข้าในนะครับ ทำให้สีดำนะครับต้อง ใช้เบี้ยนะครับ เบี้ยตัวในกินเข้ามานะครับ สีดำเลือกที่จะใช้โคนนะครับผูกเรือไว้ในตัวนะครับ ไม่เป็นไรครับตีเบี้ยคู่ไปก่อนนะครับ นะครับ ดำขึ้นขุนนะครับเข้าป้อมเรียบร้อยเหมือนกันนะครับเรือไม่ขาดแล้วนะครับก็ ครับเสริมม้าเข้าไปนะครับ นะครับ เป็นอุปการซ้ายปะทะม้าโยงขวานะครับ สีดำเสริมโคนทิ่มไล่โคนดีไหมเนี่ยนะครับ ไปครับม้า ขึ้นไปลงบ่อนะครับคุมบ่อไปก่อนนะครับ ตีอาชาต่อม้านะครับ <coughs> ต่อม้าต่อม้าเรากินม้าเรือกินขึ้นมาเรือข้างหลังจะขาดนะครับ นะครับ นะครับไปครับ กินม้าไปก่อนเลยนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ตีอาชาหมากสีดำของเรานะครับจะทำเยี่ยงไรนะครับนะครับ ไม่กินก็ไม่ได้ครับม้าทั้งตัวนะครับนะครับไปครับกินตัดเข้าในครับ ตำแหน่งนี้ก็เป็นการเอาเปรียบหน้าเบี้ยนะครับเบี้ยตัวริมของ สีดำนะครับไม่สามารถกินเข้ามาได้นะครับกินได้ครับแต่ว่าเรือข้างหลังจะขาดนะครับ จำเป็นต้องใช้เบี้ยตำแหน่งในนะครับ ตอนนี้ครับเรื่องหน้าเบี้ยนะครับ สีขาวก็ได้เปรียบหน้าเบี้ยนะครับช่วงกลางกระดานนะครับ เป็นเบี้ยคู่นะครับแต่ยังขึ้นไปไม่ได้นะครับ เสริมนะครับเสริมสาครนะครับ โจมตีเบี้ยจุดอ่อนนะครับ ตีอาชาทิ่มเบี้ยมานะครับเรือข้างหลังพร้อมที่จะขาดนะครับเสริมเรืออีกหนึ่งลำนะครับลำเดียวไม่พอนะครับ นะครับ แทงเบี้ยขึ้นมาตำแหน่งนี้ครับ น่าจะระเบิด <coughs> ระเบิดเบี้ย <coughs> ขอโทษนะครับ มีอาการไอกระแอมอมวิกนิดหน่อยนะครับเปิดเบี้ยระเบิดขึ้นไปครับ นะครับ การทำลายเบี้ยนะครับ ยอมเสียเบี้ยในนะครับ ดำเอาเรือมาจับนะครับ ไปครับเสริมโคนขึ้นไปครับ สีดำถอยเรือนะครับมาผูกกันไว้นะครับ ครับเสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับขึ้นสู่กลางกระดานนะครับ สีดำก็เสริมโคนเหมือนกันนะครับ ไปครับหมุนม้านะครับ เจ้าม้าไปจับกินม้าไป ไปลงแท่นนะครับแท่นที่ตำแหน่งยอหญิงนะครับ สีดำระเบิดนะครับพอฝั่งซ้ายมือของสีขาวนะครับ ไม่มีตัวอะไรนะครับไม่สนใจนะครับขึ้นม้าไปครับ จับกินสองไว้ก่อนนะครับ จับไว้เฉยๆนะครับแต่ยังกินไม่ได้นะครับเพราะโคนเรายังขาดอยู่นะครับ โดนทิ่มใส่โคนนะครับ ทิ่มใส่โคนเรากินตัดเข้าในได้ไหม ครับกินตัดเข้าไปถ้าเขากินโคนเรากินโคนลุกนะครับ กินตัดเข้าไปครับ นะครับ จำเป็นต้องใช้โคนกินเข้ามาก่อนนะครับก็ ไปครับกินตัดเข้าไปอีกครับ ถ้าเอาโคนกินเราโคนกินเลยนะครับ เราก็ตีเบี้ยนะครับเป็นเบี้ยคู่กลางกระดานนะครับ สีดำใช้เบี้ยกินนะครับไหลโคนขึ้นไปนะครับ นะครับ ตัวใหญ่ล้วนๆนะครับตำแหน่งนี้นะครับ กินตัดเข้ามาแล้วนะครับก็ หน้าเบี้ยนะครับ หน้าเบี้ยสวยๆนะครับ ขึ้นไปเป็นเบี้ยคู่ครับ สีดำดันเบี้ยนะครับเบี้ยริมที่ตำแหน่งกอไก่นะครับ กอไก่สี่ขึ้นมาแล้วก็ ไปครับแทงไล่โคนไปก่อนนะครับ สีดำถอยโคนนะครับตามไปต่อเนื่องนะครับตีเบี้ยคู่ครับเบี้ย ที่สวยงามนะครับต้องไปเป็นคู่นะครับถ้าได้จังหวะนะครับก็สีดำหงายนะครับ ตอนนี้ขุนเราเริ่มจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่เรามีช่องวิ่งอยู่นะครับนะครับ ไปต่อครับเสริมม้าขึ้นไปครับนะครับ เบี้ยหงายแทงไล่เม็ดนะครับอืม ไปครับกินไปก่อนครับ เอาจังหวะทีเดินนะครับโคนกินก็ เอาม้าไปจับโคนครับต่อม้าด้วยนะครับ <coughs> หนึ่งทีนะครับ ป้องกันเบี้ยหงายนะครับเบี้ยสีดำมาหงายลุกนะครับก็ สีดำเลือกที่จะเอาเรือนะครับ รุกก็หนีขุนขึ้นไปครับนะครับ เป็นการต่อเรือนะครับ เผื่อสีดำจะลืมเรือนะครับ โดนรุกอีกหนึ่งทีนะครับอืม หนีขึ้นไปตากดเลยดีกว่านะครับ ผมว่านะครับ ไปครับ หาที่ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ สีดำหงายเบี้ยนะครับหงายเบี้ยจะกินฟรีเราก็กินม้าไปก่อนครับเอาจังหวะทีเดินนะครับ หงายมาแล้วนะครับก็ ไปครับ เอาเรือนะครับมาผูกไว้ก่อนนะครับ ส่วนเบี้ยริมครับไว้กินหน้าแรงก็ได้นะครับ โยนเม็ดขึ้นมานะครับโยนเม็ดขึ้นมาก็ไม่รอช้าครับกินเอาจังหวะทีเดินไว้ก่อนนะครับ นะครับ ตำแหน่งนี้น่าจะเสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ กินก่อนดีกว่าครับ เอาเรือนะครับได้ได้เอาไปรุกได้นะครับไปก่อกวนได้นะครับ ครับ เอาเรือสีดำนะครับสีอาชาเราก็เอาเรือมาจับโคน จะกินเราสองหนึ่งนะครับจังหวะจังหวะนี้นะครับก็เสริมนะครับ เสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับเสริมสาครขึ้นไปนะครับ ดำเอาเรือมุดด้านล่างนะครับก็ ไปครับขอหนึ่งทีนะครับ ลุสครับลุสครับนะครับ สีดำหนีแล้วนะครับก็ แทงเบี้ยรุกดีไหม กดไว้ก่อนดีกว่าผมว่านะครับ ครับกดไว้หนึ่งทีนะครับ ขุนดำหนีนะครับหนีก็ ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ เผื่อได้หงายนะครับหงายมาแทงโคนนะครับโคนสีดำนะครับ สีดำหมุนขุนมาแล้วนะครับไปครับ นะครับ กำเนิดกุมารครับหนึ่งตัวนะครับ เรือรุกเรือรุกต้องถอยโคนมาปิดครับนะครับ ก็โดนก่อกวนครับตอนนี้เรา ก็เริ่มจะได้เปรียบนะครับเบี้ยหนึ่งใบนะครับ นะครับ สีดำถอยโคนมาจับเรือนะครับ ไปครับเรือมุดไปเลยครับเดินเรือให้เหมือนเบี้ยนะครับ เรือออกมาอีกหนึ่งลำนะครับอืมถ้ารุกเราเราก็มุดขุนกลับมานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขุนกลับมาครับเอาจังหวะทีเดินไล่เรือก่อนหนึ่งทีนะครับ เอาเรือมาผูกนะครับเรือมาผูกก็เสริมเบี้ยนะครับถอยกลับมานะครับ ป้องกันครับแยกโคนอีกตัวหนึ่งครับของสีดำให้อยู่ นอกโซนในการรบนะครับ สีดำเอาเบี้ยรุกนะครับอืม ก็ต้องหนีขึ้นไปนะครับไม่มีตาเลือกนะครับ โคนมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ หงายครับ ต่อไปสีดำนะครับ ดันโคนขึ้นมานะครับจะมารวมพวก ไม่น่ามีอะไรนะครับลุกไปหนึ่งทีครับ นะครับ ติดเรือนะครับติดเรือก็ยืดครับนะครับ ตาต่อไปนะครับก็เป็นตาของสีดำนะครับ เอาเบี้ยมาเสริมนะครับเสริมก็ กดดีไหมครับ กดไปหนึ่งทีครับนะครับ พยายามขึงนะขึงดันให้ขุนเนี่ย ไปตกริมกระดานให้ได้นะครับ ตาต่อไปครับสีดำจะเอายังไงครับเอาเรือมาลุกนะครับ ขุนติดไปเลยนะครับ ติดกินโคนครับ แต่ก็ยังกินไม่ได้นะครับ เอาเรือมาซ้อนจังหวะนี้นะครับสีดำพลาดนะครับ เบี้ยหงายครับเบี้ยหงายฟรีหนึ่งตัวนะครับ กินครับ นะครับ โคนไม่สามารถกินมาได้นะครับเป็นการเปิดลุกนะครับ เอาเรือมาต่อนะครับต่อกินเลยครับ <coughs> เอาจังหวะทีเดินไว้ก่อนครับตอนนี้เราเป็นต่อสองเบี้ยแล้วนะครับ ยืดครับยืดเรือไปครับ ตอนนี้เราก็ขึงคลองไว้ก่อนนะครับ โคนลุกหนึ่งทีนะครับอ่าไปครับ กอดไว้ก่อนนะครับ ไม่ให้โคนกับเรือให้เรือไปใช้งานได้นะครับ เอาเรือลุกอ้าวโคนครับ ไปครับกินโคนก่อนครับ คู่ต่อสู้ของเรานะครับ น่าจะหาวิธีนับสิบหกนะครับเพราะตัวสีขาวเยอะเหลือเกินนะครับขุนก็อยู่ไกลนะครับ ถอยโคนครับนะครับ โยนมาให้เบี้ยกินนะครับไม่กินนะครับนะครับเรายังไม่อยากนับสิบหกนะครับ ค่อยๆเบียดก่อนนะครับ ดำเดินขุนไปหาเรือนะครับก็ ไม่เป็นไรครับเสริมโคนขึ้นไปครับ ขุนไปไม่ได้ก็โคนไปเบี้ยไปนะครับ สีบังนะครับ ถอยกลับมาครับ นะครับ โคนถอยกลับไปช่วยนะครับก็ เสริมโคนขึ้นไปครับเสริมสาครขึ้นไปนะครับ ดำเอาโคนมาบังไว้นะครับบังไว้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ขึงไว้ก่อนนะครับ เอาเรือนะครับจับโคนไว้นะครับ ขุนอยู่แถวแปดแล้วนะครับดิดตกริมกระดานนะครับเราก็ เสริมโคนไปอีกหนึ่งตัวดีกว่านะครับ นะครับเสริมขึ้นไปครับ ตอนนี้ค่อยๆเบียดนะครับสีดำก็สู้นะครับ สู้ใจขาดดิ้นพอสมควรนะครับ อ่าอย่างนี้เปิดทางนะครับเปิดทางก็เบี้ยไปนะครับ โคนกลับมาไม่ได้แล้วนะครับ มีแต่เดินหน้าอย่างเดียวนะครับของสีดำนะครับ มาตำแหน่งนี้ก็ ไปครับถอยหนึ่งตาครับหลอกล่อนะครับ เผื่อจะโคนจะตามมานะครับ เอาตามมาจริงๆครับอ่าตามมาก็ จับข้างนะครับจับข้างนะครับ เอาเรือไปผูกหรือเปล่านะครับไม่ผูกนะครับ ไล่ครับ ให้ตกแปดไปเลยนะครับ ตกแปดเรียบร้อยนะครับ ก็ย่อขึ้นมาหนึ่งตาครับนะครับ ก็เตรียมนะครับ เตรียมที่ทำจะทำการลุกจนนะครับ นะครับ เตรียมการนะครับ เอาเรือย่อมานะครับ ไปครับโคนครับ ถอยโคนกลับมานะครับ เราเรือไปดักนะครับ ไปดักที่ขอไข่นะครับ ขอไข่เจ็ดนะครับ ไม่ให้ออกนะครับ เราจะเอาโคนมาลุกนะครับ ซ้ำด้วยเรืออีกทีนึงครับ <coughs> นะครับ ตาต่อไปครับ สีดำนะครับ จะเอายังไงนะครับ สีดำยอมแพ้นะครับ อ่า ก็เป็นไก่เก้าฟ้าชนะ ชนะ อ่า ตีอาชาไปนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ